เดี๋ยวเราจะมาตำแตงไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ เราก็จะใส่พริกไปก่อนนะคะ กับกระเทียม แล้วก็โขลกเลยค่ะ โขลกเลย ตำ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  เอาแค่พริกแค่พอบุบๆ นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่มะเขือเทศ วันนี้เราขอใส่แบบหลายๆ สีกันแล้วกันนะคะ มันจะได้ดูสวยงาม มันติดลูกติดมาด้วย ก็จะใส่ไปค่ะ มะเขือเทศ เอ้า เยอะเกิน จับไม่ได้ มะเขือเทศ สดๆ จากสวน แล้วก็ลูกเขียวใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เราก็จะเอาสีเขียวลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่มะนาว แต่มะนาวเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะเรามีน้ำมะขามอยู่ ก็จะใส่ไปแค่เสี้ยวหนึ่งก็พอ แค่เสี้ยวหนึ่งก็พอนะคะ ต่อไปก็คือน้ำปลาร้า ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้มียี่ห้อนี้ก็เลยใส่ยี่ห้อนี้นะคะ แต่ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะออกคาวๆ นิดนึง แต่ถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งอาจจะอร่อย แต่ว่าบางทีมันไม่มี ไปร้านไทยบางทีมันไม่มี เราก็ต้องเอายี่ห้อที่มีไว้ก่อน น้ำปลานะคะ น้ำปลาจวด ไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำมะขามที่เราต้มกับน้ำตาลปี๊บนะคะ ให้นัวๆ เราก็ใส่ลงไป น้ำมันจะได้ฉ่ำๆ นะคะ อันนี้นะคะผงนัวนะคะ ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะคะ และเคล็ดลับพิเศษของเราก็คือ เราจะใส่รสดีไปนิดนึงค่ะ แล้วก็จะแค่บดๆ มานะคะ เราจะไม่ตำ นี่นะคะ ก็ให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่แตงลงไปค่ะ ใส่แตงลงไปเลยนะคะ ช้อน นี่ค่ะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเอากุ้งมาใส่แป๊บนึงค่ะ นี่นะคะ กุ้งสดนะคะ กุ้งผ่าหลังล้างสะอาดนะคะ เราก็จะใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ผสมผสมนะคะ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนิดนึง นัวแล้วค่ะ จะเทเลยค่ะ เป็นไงคะหน้าตา ดูดีไหมคะ เสียงขวดโคกค่ะพี่น้อง ขวดขวดขวดนะคะ แล้วก็จะตกแต่งให้มันดูดีนิดนึง นี่นะคะ ให้มันดูสวยๆนิดนึง ได้แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ ตำแตงกุ้งสดของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องมากินตำแตงนำกันค่ะ เพิ่งออกไปเก็บผักหลังบ้านมานะคะ เราจะเอามากินกับตำแตงกันค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวก็สุกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้ากินกับหมกหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะกินกับหมกหน่อไม้กันนะคะ นี่นะคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ หมกหน่อไม้ข้าวเหนียวนะคะ คุยเลยค่ะพี่น้อง คุยเลยค่ะ เปิบเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ อันนี้ก็ตำแตงกุ้งสดนะคะ เราก็จะมากินกุ้งคำใหญ่ๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ กุ้งสด อร่อยมากค่ะ กินพริกเป็นเม็ดนะคะ อิชิลี เป็นเม็ดเม็ดเลยค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ กุยช่ายนะคะ กุยช่าย หวานๆ ค่ะ จากสวน ที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่เองนะคะ ม้วนเข้าไปเลยค่ะ ก็ซดตามด้วยตำแตงค่ะ สะออนผักค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผักนะคะ ผักสดๆ นะคะ จากสวน หวานมากเลยค่ะ ว่าคำใหญ่ๆ นะคะ กุ้งค่ะ เอาหางออกนิดนึง เดี๋ยวติดคอตาย กุ้งจดๆ กุ้งจดๆ ข้าวเหนียวตามไป ผักชีลาวค่ะ ม้วนใส่เข้าไป มีผักอะไรต้องใส่ให้หมด ออร์แกนิกค่ะ ปลูกเองกินเองนักเลงพอ อื่นก็มีน้อง คนหนึ่งเขาบอกว่า พี่ๆ เฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งอีกแน่พะนะ คือกินแต่แซ่บแท้ ค่ะ วันนี้นะคะ นางก็เลยจัดให้ใช่นะคะ มาค่ะ มาค่ะ กินตำแตงกุ้งสดด้วยกันนะคะ